สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพลอยพามาร่วมงานวันเกิดคุณแม่นะคะคุณพัฒน์ของเรานั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มีทีมงานนะคะ บริษัทฮอปตี้นะคะ partner นะคะนายทุนต่างๆ มาร่วมงานกันเยอะมากนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศในงานนึกว่างานแต่งนะคะ แต่ว่าเป็นงานวันเกิดนะคะ ก็ปีนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ก็ขอให้อยู่นะคะ ดูคลิปนะคะ จนถึงตอนสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเปิดให้อวยพรกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็จะเก็บบรรยากาศของงานวันเกิดวันนี้นะคะ แล้วติดตามกันนะคะ ว่าในงานเป็นยังไงค่ะ บอกว่ามีกิจกรรมแจกนะคะสำหรับคนที่แต่งกายถูกใจนะคะ ในธีมพาสเทลมีของรางวัลให้นะคะ เยอะมากนะคะ เย้นี่คือรู้แล้วเหรอคะว่าใคร นะคะอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญเข้ามาด้านในได้เลยนะคะ เรามีรางวัลให้นะคะเป็นกระเป๋าชาแอนคลิปนะคะ
เอาละอันนี้ครับ
ออกมาค่ะ
นั่นคือ เอาละครับวันนี้ก็เป็นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ partner ที่น่ารักของเรารวมถึงกับ คุณแม่นิมเนาะที่คนรู้จักกันก็น่ารักมากที่ได้เข้ามาในวันนี้ แล้วก็ partner หลาย ๆ คนนะคะที่อยู่ด้านหลัง คนที่มาในวันนี้คือคนสำคัญของเราทั้งหมดเลย อยากจะให้เจอกันทุกปี ใครพร้อมที่จะมาเจอทุกปีบ้างคะ ก็เลยขอบคุณทุกคนมากเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องๆในทีมงานรวมถึง partner สตาร์ทอัพก็รักกันมายาวนานมากรวมถึง partner คุณปูคุณป้าเพนลูกๆป้าเพนรวมถึงคนหัวตลาดอย่างที่อุตส่าห์เดินทางมา